สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลของหน่วย สนับสนุนโรงครัวรอมฎอนจวนผู้ว่าปัตตานี ปีที่ 3 ทั้งนี้ได้มอบน้ำดื่มจำนวน 500 ขวด เพื่อสนับสนุนการละศีลอด และใช้ปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องมุสลิม ในโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ ประจำปี พ.ศ. 2568 หรือฮิจเราะห์ศักราช 1446 ทั้งนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้นำศาสนาและประชาชนในพื้นที่ ณ ที่ว่าการอำเภอทุ่งยางแดง ตำบลตะโละแมะนา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานีลาเจ๊แฮอ่าน